ที่ศูนย์วิทยุ 191 ได้รับแชทจากเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ ให้รีบมาช่วยตนและเพื่อนๆที่ถูกหลอกมาขายบริการในซอยเนตรดี 5 เขตเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ เมื่อไปถึงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเคาะประตู ปรากฏว่าไม่มีใครมาเปิด ในที่สุดก็ต้องพังเข้าไป เนี่ยค่ะ พอเปิดไปแล้วก็พบเด็ก 4 คนด้วยกัน ก็อนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ น้องเออายุ 14 ปีค่ะ เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี ส่วนน้องบีเนี่ยอายุ 17 เป็นชาวจังหวัดตราด น้องซีอายุ 16 จังหวัดตราดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนนางสาวไก่อายุ 17 ปี ในห้องเนี่ยพบนางกุมภาหอยสังฉายาแนนหาดวอนอายุ 40 ปีนะคะ เป็นแม่เล้า พร้อมลูกชายซึ่งเป็นสาวสองก็คือนายนิดอายุ 19 ปี ผู้ดูแลเด็ก จากการตรวจสอบพบปัสสาวะสีม่วง สารภาพว่าเสพยาไอซ์ ค้นในห้องพักพบถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้เกือบ 70 ชิ้น อุปกรณ์ในการเสพยา ต่อมาทราบว่าตัวการใหญ่คือนางปอ เป็นคนติดต่อหาแขกให้ พักอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปจับกลุ่มนะคะ จากการสอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้ประมาณเกือบปีนางปอพร้อมกับนางแนน หลอกนางสาวไก่มาจากจังหวัดตราดมาทำงานเสิร์ฟ แต่กลับมาให้ค้าประเวณีนะคะ ต่อมานางสาวไก่ก็โทรศัพท์ ชวนเพื่อนอีก 3 คน อ้างว่ามีร้านเปิดรับสมัครงานต้องการพนักงาน มีรายได้ดี โดยทั้ง 3 บอกว่าหางานมาเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่มาทำแบบนี้กระทั่งทั้ง 3 เชื่อใจ จึงเดินทางมา และได้บอกว่าหาลูกค้าให้ในราคา 1,500 บาท โดยจัดหาลูกค้าให้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ตลอด 4 วัน ชนิดที่แทบไม่ได้พักผ่อน โดยบอกว่า 1,500 บาท แบ่งให้นางปอและนางแนน 800 บาท เป็นค่าจัดหา แบ่งให้เด็ก 700 บาท แต่สุดท้าย 700 บาทก็ไม่ได้ เพราะนางแนนและนายนิดนำเงินไปไว้หมด อ้างว่าเก็บไว้ให้ก่อน นอกจากนี้ทราบว่านางปอและนางแนนจะส่งพวกไปขายให้กับแม่เล้าที่จังหวัดนครสวรรค์ จึงโทรแจ้ง 191 เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานางปอ นางแนน และนายนิดในข้อหาเป็นธุระจัดหาเด็กค้าประเวณี นางแนนและนายนิดในข้อหาเสพยาเสพติด ซึ่งตำรวจจะเร่งดำเนินการทั้งหมดให้สหวิชาชีพสอบสวน เพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
หรือว่าไง น้องเสื้อขาวค่ะเป็นคนเอามา แล้วหนูรออยู่ที่นี่
มาไม่ได้มาพร้อมกันไหม
ไม่ได้มาพร้อมกันค่ะ
แล้วตอนอยู่จันทร์ใครอยู่ด้วย
ค่ะ
ตอนอยู่จันทร์เราอยู่ด้วยไหม
อยู่ด้วยค่ะ
อยู่ด้วยกันหมดอีก
ค่ะ
ตอนอยู่จันทร์ก็รับแขกเหมือนกัน
รับเหมือนกันค่ะ
ตอนอยู่นี่ก็มานี่คนนี้เป็นคนเช่าห้องให้ แล้วก็เป็นคนติดต่อใช่ไหม เอาพูดตรงๆแค่นี้แหละใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลา ได้แขกมาใครเป็นคนรับตังค์
คือเด็กเอามาแล้วส่งให้คนเสื้อขาวทีส่งให้เสื้อขาวไล่เสื้อขาวมาฝากหนูค่ะเอามาให้หนู
ส่งให้ใคร แล้วเราก็มาแบ่งให้คนนี้ ใช่ไหม
ใช่
ได้ทีกี่ร้อย
ได้300 400
ต่อครั้ง
ค่ะ
เขาให้พาไปหานี่ก็บอกมึงบอกเล่นไพ่อยู่แกซี่
แล้วก็ไปรับเด็กไป เก็บตะวันไปเก็บอะไรไปเนี่ย
ไอ เก็บตะวันไม่ได้ไปค่ะ
ไปที่ไหนบ้าง
ไม่ได้ไป
ไปที่ไหนบ้าง
ไป ไม่อันนี้ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าไม่รู้เขาพาไปไหน
แล้วมารับเด็กเขามารับเด็กเองหรือเราไปรับ
เขารับเอง
ติดต่อกับยายแนนหรือว่าติดต่อกับใคร
ติดต่อกับแนน
พูดให้หมดพูดให้หมดพอ
ค่ะค่ะพูดหมดแล้วค่ะ
เอามาอะไรกันเนี่ย
แล้วเราไปรับเด็กกี่ครั้งแล้ว
หนูไปรับแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ
ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะหนุ่มซิ่งปิกอัพเสียหลักชนท้ายรถอีกคันที่วิ่งอยู่บนถนนนะคะทำให้รถพลิกคว่ำแต่ว่ารอดตายราวปาฏิหาริย์ค่ะ ร้อยตำรวจเอกสอนสุพรรณอดทนศรีอนันต์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางละมุงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมือง pattaya รุดไปตรวจสอบตรงข้ามบริษัทดูโฮมจำกัดบ้านโรงโป๊ะ โดยได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้บาดเจ็บ2ราย พบรถโตโยต้าไฮลักซ์สีน้ำเงินจอดอยู่บนถนนในสภาพกระโปรงรถด้านหน้าพังได้รับความเสียหาย มีนายอนุวัฒน์อายุ 49 ปีเป็นผู้ขับใกล้กันพบรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์สีดำ จอดอยู่ในลักษณะขวางในสภาพพังยับ มีเศษชิ้นส่วนกระเด็น พร้อมกับล้อรถ โดยมีนายสรายุทธอายุ 30 ปีเป็นคนขับ จากเหตุการณ์นี้ทำให้นายสราวุธได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกหลายแห่งกู้ภัยนำตัวรักษาอย่างโรงพยาบาลบางละมุง นายอนุวัฒน์คนขับโตโยต้าไฮลักซ์เล่าเหตุการณ์ว่าขณะขับรถเดินทางกลับแหลมฉบัง รู้สึกเหมือนมีอะไรมาถูกด้านท้ายรถจึงเหยียบเบรก เห็นรถโตโยต้าไฮลักซ์สีดำพลิกคว่ำไหลตลบต่อหน้าต่อตา จึงจอดรถ พบว่ารถที่พลิกคว่ำอยู่ในสภาพพังยับ โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ และฝากถึงเพื่อนๆ ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวัง ซึ่งคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว แต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสอนสุพรรณ อดทนศรีอนันต์รองสารวัตรสอบสวน ได้ถ่ายรูปลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะทำการสอบสวนนายสรายุทธจำปา เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มาธรรมดาพี่ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเหมือนกับมีชนท้าย แล้วก็ เหมือน กะว่า ผมก็ไม่รอดเลยล่ะ แต่ว่าพลิกแน่นอน ผมก็เลยเหยียบเบรกเหยียบแต่นี่เขามุงไปเลย พลิกรถพลิก จำได้แต่ว่ารถพลิกอ่ะ ไปแหลมบางครับ
อ๋อจะไปแหลมฉบังเนาะครับ
ครับ ก็อยากบอก เพื่อนๆพี่ๆที่ว่าขับรถอ่ะใช้ถนนน่ะขอให้ระวังกันหน่อย อย่าได้ขับรถเร็วกันเลยเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบเคสเนี้ย มันก็แบบผมขับรถมาดีแล้วมาเจอสภาพเนี้ย มันก็แบบเป็นโชคร้ายของผมหรือว่า เหมือนน้องเขาแบบ ขับเร็วหรือไม่เร็วผมก็ไม่รู้อะแต่ว่า น่าจะนะ โอเคนะพี่นะ แต่ตอนแรกเขาบอกว่ามาคนเดียว แล้วสักพักว่าเวลาทำแผลทำอะไรเขาบอกเอ้ามากับเพื่อนเอ้าเราก็เอาเพื่อนไหนว่าไปหาก็ไปพวกเขาไปหา
เขามาคนเดียวหรือเปล่าครับ เห็นว่ามาคนเดียวไหมพี่
ทีแรกเขาผมเห็นเขามาออกมาคนเดียวครับแต่ว่าเวลาพอพี่กู้ภัยเขาพามานั่งนี่มาถามว่ามากี่คนเขาบอกว่ามาสองคน
ออกมาจากรถอะนะ
แล้วก็ไปตามหาไปหาไปอะไรก็ไม่มี แล้วเขาบอกว่าคนเดียวอีก
ติดในพวงมาลัยมันหักขาอยู่
แซงแล้วปาดอ่ะ
รถพี่ขับได้ไหม
ไม่ได้ครับแตกยางแตกเลยเรื่องแบบ
คุยรู้เรื่องเยอะเลยล่ะเพราะตอนแรกเขายังมึนอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่พบเท่าไหร่ไม่รู้
ยังงงอยู่
แต่ไม่มีอะไรหักไม่
มันหัวแตกเฉยครับรู้ละ
หัวแตกฮะหัวแตกกระช้ำตรงโคนขาหน้าขาด้วย
แต่ ผู้กอง ลองเช็ค เอาหน่อย
ครับ
โอ้ย
ไม่รอดหรอก
ได้
โอเคเนี่ย